สวัสดีเด้อ สำบายดีกันบ่ <laughs> นะคะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ สนใจรุ่นไหนสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ วันนี้มาเจอเจอกับน้องบีนเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะพี่ๆเนาะ วันนี้มาเจอเจอกับน้องบีนเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พามาชมรถชมไม้ชมบรรยากงบรรยากาศนะคะ ใครสนใจรถรุ่นไหนอยู่ คอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ รถสวยๆคุณภาพเกรด เอ เนาะพี่ๆเนาะ นี่ฟรีดาวน์จัดเต็มได้ทุกคันนะคะ มีรถให้เลือกมากมายหลายรุ่นเลยนะคะ มีบริการทำสัญญาถึงบ้านนะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศเลยจ้า แวะมาพูดคุยแวะมาทักทายกันได้นะคะ ออกรถง่ายค่ะพี่ๆเอกสารไม่ยุ่งยากแน่นอน ใครที่รีบใช้รถเนาะพี่ๆเนาะ สอบถามได้เลยนะคะ ของน้องบีนมีทั้งหมด สาม สาขาเนาะ สำนักงานใหญ่อยู่ที่กรุงเทพนะ อยู่แถวมีนบุรีหนองจอกนะคะ เส้นถนนมิตรไมตรี แขวงคูฝั่งเหนือเนาะพี่ๆเนาะ ใกล้ที่ไหนก็ walk in กันเข้ามาได้เลยนะคะ ถ้าอยากซื้อกับน้องบีนก็มาได้นะคะ น้องบีนประจำอยู่ที่สาขาสุราษฎร์นี่เองค่ะ คือสาขาสี่แยกตาปาน อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์เนาะ อยากดูรุ่นไหนบอกได้เลย แจ้งได้เลยนะคะ มีรถให้เลือกเยอะแยะมากมายเลย ตู้ก็มีให้นะคะ ทั้งหน้าสั้นหน้ายาว เกียร์ธรรมดา เกียร์ออโต้นะคะ พี่ๆค่ะ หรือจะเป็นในส่วนของรถตู้ โตโยต้า Venturi เนาะ ก็มีให้เช่นกันค่ะพี่ๆ จะแต่ง วี ไอ พี นะคะ หรือจะเป็นแบบธรรมดาเดิมๆก็มีให้ สวยๆเลยนะพี่ๆนะ สวยๆเลยนะคะ มีไฟแนนซ์รองรับการทำป้ายเหลืองด้วยนะคะ สำหรับรถตู้หน้ายาวที่ร้านค่าตัวเริ่มต้นเพียงแค่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะคะพี่ๆค่ะ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะคะ สำหรับรถตู้หน้ายาวที่ร้านเนาะ ใครสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะ อยากเอาไปทำป้ายเหลือง อยากเอาไปใช้งานส่วนตัวนะคะ อยากเอาไปเอ่อใช้งานภายในครอบครัวเนาะ ไว้พาครอบครัวนะคะ ลูกๆหลานๆไปเที่ยวก็ได้นะคะ ก็ขับป้ายฟ้าปกติได้เลย แต่ถ้าเอาไปทำป้ายเหลืองเนาะพี่ๆเนาะ ของน้องบีนก็จะมีไฟแนนซ์นะคะ ที่รองรับการทำป้ายเหลืองให้ด้วยอ่ะ บริการจบครบนะคะ พี่ขาบริการจบครบเลยนะ สำหรับใครที่ต้องการทำป้ายเหลืองแจ้งความประสงค์ก่อนได้เลยนะคะ สำหรับรถตู้หน้ายาวนะ น้องมีนมีให้ทั้งสีขาวแล้วก็สีบลอนด์นะคะพี่ ทั้งสีขาวสีบลอนด์เลยนะคะ เยอะเลยในสต็อกเนี่ยมีให้เลือกมากกว่า สามสิบ คันเนาะ ไม่ว่าจะเป็นปี สองพันสิบเก้า ปี สองพันยี่สิบ นะคะพี่ๆขา หรือว่าจะเป็นในส่วนของหน้าสั้นเนาะ ออนิว เอ่อ รถตู้ โตโยต้าคอมพิวเตอร์หน้าสั้นเครื่อง สามพัน นะคะ ก็มีให้เกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้ก็มีให้เช่นกัน หรือจะเป็นในส่วนของการแต่งเบาะ วี ไอ พี เนาะ แต่งเบาะ วี ไอ พี นะคะ แต่งเพดานอะไรประมาณนี้นะคะ ชอบแบบไหนก็สอบถามได้นะ คันนี้ก็จะแต่งในส่วนของเพดาน วี ไอ พี นะคะ คันนี้จะแต่งแบบคลีนคลีนหน่อย นะ จะแต่งคลีนคลีนสะอาดสะอาดหน่อยนะคะพี่ๆนี่เลย เปิดไฟแล้วสวยมากนะคะคันนี้บอกเลยว่าเปิดแล้วสวยมาก อ่ะเดี๋ยวน้องมีนเปิดให้ดูนะคะ น้องมีนชอบมากนะคันนี้มันเป็นแบบคล้ายๆเหมือนอวกาศ <laughs> ไฟจะออกสีฟ้าๆขาวๆนะพี่ๆเนาะมันจะทำให้รถดูโล่งดูโปร่งค่ะ นั่งแล้วแบบไม่อึดอัดไม่เวียนหัวไม่ชวนอ้วกแน่นอนนะคะ นี่คันนี้แอร์ไมโครบัสเรียบร้อยนะคะพี่ๆขาถ้าสนใจคันนี้นะหนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพันค่ะ เกียร์ธรรมดานะคันนี้นะคะหนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพันค่ะพี่ๆค่ะ ทำป้ายเหลืองได้นะคะ เป็นเบาะหนังสามแถวเก้าที่นั่งเนาะด้านหลังเนี่ยเออเลิศมากเลย เพราะว่าในส่วนของเบาะตอนหลังเนี่ยมันจะมีเว้นที่เว้นระยะนะคะ ไว้ใส่กระเป๋าได้ด้วยนะคะ ไว้ใส่พวกสัมภาระใส่กระเป๋าได้นะ เอาไปรับส่งนักท่องเที่ยวได้เลยนะพี่ๆนะคันนี้แต่งหลังคา วี ไอ พี มาให้แล้วนะคะคันนี้ยังว่างด้วย เบาะหนังสามแถวเก้าที่นั่งค่ะพี่ๆค่ะ นี่ ครบๆจบๆเลยนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาเนาะหน้าจอนะคะ เป็นหน้าจอทัชสกรีนเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงกลางก็มีหน้าจอทีวีมาให้เพิ่มอีกหนึ่งหน้าจอหน้าจอใหญ่มาก หน้าจอตรงกลางเป็นหน้าจอทีวีหน้าจอใหญ่มากนะคะ เครื่องเสียงอะไรติดมาให้พร้อมเลย นะ ติดเครื่องเสียงติดอะไรให้พร้อมเลยนะคะ แต่งเพดานแล้วเรียบร้อย เบาะหนังด้วยดูแลทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ พี่ๆขาใครสนใจคันนี้หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพันค่ะ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพันสนใจทักได้เลยนะ มีไฟแนนซ์รองรับป้ายเหลืองนะคะ นี่ คันนี้หน้ายาวเกียร์ธรรมดา หรือว่าถ้าใครอยากได้เป็นเกียร์ออโต้เนาะก็มีให้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ก็มีให้เช่นกันค่ะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของเกียร์ออโต้เนาะ เกียร์ออโต้นะคะ หน้ายาวออโต้ ค่าตัวเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดพัน นะคะหนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดพันสำหรับลูกค้าประวัติเครดิตดีนะคะ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่หกหมื่นแปด ลูกค้าประวัติเครดิตดี ดาวเริ่มต้นอยู่ที่หกหมื่นแปด เนาะ ในส่วนของรถตู้นะคะ ต้องวางดาวนิดหน่อยนะพี่ๆนะ ในส่วนของรถตู้ต้องวางดาวนิดหน่อย แต่ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ย สองสามหมื่นก็ออกรถได้นะคะ เกียร์ธรรมดาในสองสามหมื่นก็ออกรถได้อะ คันนี้เป็นเบาะสามแถวเหมือนกันโซฟาคู่หน้า นะคะ เป็นเบาะสามแถวเหมือนกันค่ะ โซฟาคู่หน้าเนาะพี่ๆเนาะ เกียร์ออโต้นะคะคันนี้ เผื่อใครตามหาอยู่นะอยากเกียร์ออโต้มีหน้าจอทีวีมาให้เรียบร้อย นะคะทำป้ายเหลืองได้นะพี่ๆนะ มีไฟแนนซ์รองรับป้ายเหลืองพร้อมเลย พร้อมทำสัญญาถึงบ้านนะคะ มีบริการส่งมอบรถให้ด้วย สนใจรีบทักได้เลยนะคะพี่ๆค่ะ สนใจรีบทักได้เลย รถตู้น้องบีนยังมีให้เลือกอีกเยอะแยะมากมายเลย นะรถตู้ยังมีให้เลือกอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะพี่ๆอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Toyota Ventury นะคะคันนี้เครื่องยนต์จะอยู่ที่ สามพัน เป็นตัว G เนาะ เครื่องดีเซลนะคะพี่ๆค่ะเครื่องดีเซลเกียร์ออโต้เป็นมินิแวนนะคะเป็นรถตู้ขนาดเล็ก เป็นมินิแวนเป็นรถตู้ขนาดเล็กนะคะ All New Commuter สวยๆนะพี่ๆนะสีขาวนะคะ เบาะสามแถวเหมือนกันนะคะสามแถวเก้าที่นั่งจะเป็นแบบโซฟาคู่หน้า เป็นตัว G นะคะประตูเปิดได้สองฝั่งหลังคาจะต่ำ ประตูเปิดได้สองฝั่งหลังคาจะต่ำนะคะพี่ๆ นะถ้าสนใจคันนี้นะคะ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน ค่ะพี่ๆค่ะ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน นะคะ Toyota Ventury เกียร์ออโต้นะคะขับง่ายมีไฟแนนซ์ป้ายเหลือง เนาะ ขับง่ายมีไฟแนนซ์ป้ายเหลืองพร้อมนะคะสนใจรุ่นไหนสอบถามได้เลย มีรถให้เลือกเยอะมากอะพี่ๆจ๋า เยอะมากจริงๆนะคะในส่วนของรถที่ร้านเนี่ย คือแบบไม่หวาดไม่ไหวนะคะเดินมาตาลายแน่นอนนะพี่ๆนะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะคะถูกมากสองบาทกว่าๆอ่ะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะพี่ๆค่ะคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะหน้ายาวเครื่อง สองพันแปด หน้ายาวเนี่ยตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมเลย นะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ค่ะพี่ๆค่ะ เบาะ วี ไอ พี สามแถวเนาะ เบาะ วี ไอ พี สามแถวเก้าที่นั่งนะคะหน้าจอทีวีมีมาให้พร้อมที่ทุบกระจกนะคะถังดับเพลิงมีมาให้ผ้าม่านทุกจุด ภายในกว้างมากนะคะรถตู้หน้ายาวเกียร์ธรรมดาคันนี้ค่ะราคาไม่ถึงล้าน เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เก้าเก้าเก้า นะคะพี่ๆค่ะ เก้าเก้าเก้า เนาะสนใจสอบถามได้เบาะหนังทั้งคันนะ สนใจสอบถามได้เลยเบาะหนังทั้งคัน นะคะ เอาไปทำป้ายเหลืองรับส่งนักท่องเที่ยวก็ได้นะหน้ายาวขับสบายมากนะคะพี่ๆค่ะ ขับทางไกลขับสบายมากนะคะ เนอะรถตู้ยังมีให้เลือกอีกเยอะนะคะพี่ๆค่ะรถตู้ยังมีให้เลือกอีกเยอะเลยใครสนใจรุ่นไหนอยู่บ้างกำลังตามหารุ่นไหนอยู่ก็คอมเมนต์สอบถามน้องบีนได้เลยนะคะ อ่ะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของตอนเดียวสี่คูณสี่เนาะพี่ๆเนาะก็มีให้เช่นกันนะคะเผื่อใครกำลังตามหาอยู่ตอนเดียวสี่คูณสี่ก็มีให้ทั้งสองรุ่นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Isuzu D-Max เนาะหรือว่าจะเป็น Toyota Revo นะคะ สีขาวสีเทาดำสีเทาเงินนะคะมีให้เลือกเนาะพี่เนาะสำหรับตอนเดียวสี่คูณสี่เข้าไร่เข้าสวนค่าตัวเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน นะคะ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองค่ะพี่ๆค่ะรถสวยโครงสร้างเดิมทุกคันนะคะของแต่งมูลค่ากว่า ห้าหมื่น นี่แต่งมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะครบครบจบจบเลย นะพี่ไม่ต้องเอาไปแต่งอะไรเพิ่มนะคะพี่ๆค่ะครบครบจบจบเลย ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน นะคะ ฟรีดาวน์ได้นะพี่ๆนะ ผ่อนเริ่มต้นหลักพันเท่านั้น ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นหลักพันเท่านั้นนะคะ รถสวยโครงสร้างเดิมแน่นอนนะคะ ไมล์แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะพี่ๆค่ะ ไมล์แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เลขไมล์หลักหมื่น เลขไมล์หลักหมื่นนะพี่ๆนะ จริงๆนะคะ รับประกันว่าเป็นไมล์แท้ด้วย รับประกันโครงสร้าง warranty เครื่องยนต์และเกียร์ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำเนาะ จะสีขาว สีเทาเงิน สีเทาดำมีให้เลือกหมดเลยค่ะพี่ ถ้าเป็น Isuzu D-Max จะเป็นสีเทาแลมโบนะคะพี่ๆค่ะ ในส่วนของของแต่งเนี่ยจะแต่งให้ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของล้อแม็กเนาะ ยางออฟโรดบันไดด้านข้างนะคะ กันชนท้าย ซุ้มล้อ เรื่องมีให้เลือกหมดเลยนะคะพี่ๆค่ะ รถตู้ห้องเย็นก็มีนะคะ รถตู้ห้องเย็นก็มีเนาะ สนใจเป็นคันไหนรุ่นไหนสอบถามได้นะคะ สนใจเป็นคันไหนรุ่นไหนสอบถามได้เลย มีรถให้เลือกเยอะมากนะคะพี่ๆเอาไปเข้าไร่เข้าสวนเนาะ บรรทุกปาล์มบรรทุก ยางบรรทุกอะไรก็แล้วแต่บรรทุกน้ำไปขนไปรดน้ำทุเรียนอะไรแบบนี้บรรทุกถังน้ำอะไรแบบนี้ได้หมดนะคะพี่ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ ตอนเดียวสี่คูณสี่ขับเคลื่อนสี่ล้อเนาะเป็นเป็นรถปีใหม่ไม่น้อยนะคะ warranty โครงสร้างรับประกันเครื่องเกียร์เนาะ warranty โครงสร้างรับประกันเครื่องเกียร์นะคะ ใครสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้ ฟรีดาวน์จัดเต็มได้ทุกคันค่ะพี่ๆค่ะ ของแต่งที่แต่งให้เนี่ยเป็นของใหม่นะพี่นะ ของแต่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของซุ้มล้อยางออฟโรดล้อแม็กบันไดด้านข้างกันชนด้านท้ายเนี่ยของใหม่ทุกอันเลย ของใหม่ทุกคันนะคะพี่ เออแต่งให้เป็นของใหม่เลยของแต่งมูลค่ากว่า ห้าหมื่น แต่งให้ไปเลยฟรีๆค่ะพี่คะราคานี้จบเลยเรียบร้อยนะคะพี่ๆพี่ได้จะเต็มได้นะคะ ไม่ต้องดาวน์ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องนะคะ มาที่เสรีไทยได้เลยเราฟรีดาวน์นะคะพี่ขา จะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยพี่ขาน้องบีนส่งไปถึงหมดนะ อยู่ส่วนไหนของประเทศไทยนะคะ มีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศเลย นะ สนใจแบบไหนสอบถามได้เลยนะคะ สนใจรุ่นไหนบอกมาได้เนอะ มีรถให้เลือกเยอะแยะมากมายหลายรุ่นเลยนะคะพี่ๆมีรถให้เลือกเยอะแยะมากมายหลายรุ่นเลยนะ นี่สำหรับรถตู้ห้องเย็นนะคะคันนี้เป็นตู้เย็น เอ็ม พี ซี Cool ค่ะทำอุณหภูมิติดลบได้ถึงลบยี่สิบห้าองศาพี่บอย สำหรับรถตู้ห้องเย็น เอ็ม พี ซี Cool นะคะทำอุณหภูมิติดลบได้ถึงลบยี่สิบห้าองศาคันนี้ความสูงตู้อยู่ที่เมตรแปดเนาะ นี่เมตรแปดนะคะพี่ๆขาเป็นรถปีสองพันยี่สิบสามเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะพี่ๆในส่วนของรถตู้ห้องเย็นนะคะคันนี้จะรองรับเป็นน้ำยา อาร์ สี่ศูนย์ สี่ เอ เรียบร้อยค่าตัวอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะคะ รองรับน้ำยา อาร์ สี่ศูนย์ สี่ เอ เนาะพี่ๆเนาะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของรถเก๋งนะ มีเยอะ มีรถเยอะมากอะพี่พี่จ๋า มีรถเยอะมากเลยนะคะ เดินกันไม่หวาดไม่ไหวนะ เดินกันไม่หวาดไม่ไหวนะคะ ไม่หวาดไม่ไหวเลยจริงๆนะคะ แบบเดินจนหอบจริงๆ ร้านกว้างมาก รถเยอะมาก และพี่คิดดูว่ามีทั้งหมดสามสาขานะคะ มีทั้งหมดสามสาขาเลย เพราะฉะนั้นรถจะเยอะขนาดไหนพี่คิดเอาเองนะ รถจะเยอะขนาดไหนพี่คิดเอาเองเลยนะจ๊ะ ใครสนใจรถสอบถามได้นะคะสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะคะ ออกรถเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อย เท่านั้นค่ะ ประวัติเครดิตดีออกรถ หนึ่งพันห้าร้อย เท่านั้นเองนะคะพี่ๆขาออกรถถูกมากน้อยมากค่ะพี่ๆถูกมากน้อยมากนะ เป็นยังไงนะคะ ออกรถถูกมากน้อยมากนะคะ ออกน้อยกว่านี้ก็คือ ออกน้อยกว่ามอเตอร์ไซค์อีกอะจริงๆนะคะ ออกรถน้อยกว่ามอเตอร์ไซค์อีก เพราะฉะนั้นใครสนใจก็สามารถจับจองเป็นเจ้าของกันได้นะคะอ่ะพี่จะพาไปดูในส่วนของภายในคันไหนกันดีนะ พี่ๆอยากดูภายในคันไหนเอ่ย อยากดูภายในคันไหนเอ่ยนะดู Accord ไหม เดี๋ยวพาไปดู Accord ก่อนนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังตามหาในส่วนของ Honda Accord หนึ่งจุดห้า Turbo นะพี่ๆ Honda Accord หนึ่งจุดห้า Turbo คันนี้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน Honda Accord สวยเลยนะคะ ไฟหน้า แอล อี ดี สวยเลย ไฟหน้า แอล อี ดี เรียบร้อยนะคะ พี่ๆค่ะ นี่นะคะ ยางใหม่สี่เส้นนะคะ พี่ๆขาเปลี่ยนยางให้ใหม่แล้วสี่เส้นเรียบร้อย บอดี้ตัวรถสีดำนะคะ ในส่วนของตัวรถทางร้านเนี่ย warranty โครงสร้างให้ทุกคันนะ รับประกันรถไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อดัดแปลงสวมซากนะคะ มั่นใจได้เลยค่ะพี่ๆค่ะ ที่จะได้รถสวยคุณภาพเกรด A ไปใช้งานแน่นอนนะคะ จะได้รถสวยคุณภาพเกรด A ไปใช้งานแน่นอนค่ะ ไม่มีผิดหวังนะพี่เนาะ ผ่านการตรวจรถนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดเลยด้วยกันค่ะ Accord เนี่ยธรรมดาเราจะเห็นเป็นเอ่อเครื่องยนต์ สองพัน สองพันห้าร้อย อะไรประมาณนั้นเนาะ คันนี้เครื่อง หนึ่งจุดห้า ค่ะพี่ๆค่ะ เครื่องเท่า City เลย แต่ว่าพี่ๆจะได้เป็นตัวเทอร์โบนะ เป็นตัวเทอร์โบเป็นตัวใหม่เลยค่ะพี่ๆค่ะ เนาะ เป็นตัวใหม่เลย บอดี้สวยมากนะคะ ไฟหน้า แอล อี ดี เรียบร้อย บอดี้โคตรสวยโคตรจึ้งนะคะ บอดี้โคตรสวยโคตรจึ้งไฟหน้า แอล อี ดี เรียบร้อย ยางใหม่สี่เส้นนะคะ ล้อแม็กเป็นล้อแม็กฮอนด้าเนาะ เป็นสี two-tone นะคะ หน้าเงาร่องสีเทานะคะ หน้าเงาร่องสีเทาเลยค่ะ นี่ในส่วนของมือจับคันนี้เป็นมือจับโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับระบบ smart keyless มือจับโครเมียมมาพร้อมกับระบบ smart keyless นะคะ นี่ ภายในนี่สวยๆเลยเนี่ยพี่ๆนะ อ่ะ เวลาสตาร์ทรถเนี่ย เวลาสตาร์ทรถเนี่ยเบาะเขาจะปรับองศาให้อัตโนมัติด้วยนะ คันนี้จะได้เบาะปรับไฟฟ้านะคะ คู่หน้าเนาะจะได้เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะพี่ๆ ในส่วนของหน้าจอจะเป็นหน้าจอ touch screen Air Duo นะคะคันนี้ สัมผัสง่ายมากนะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะพี่ๆนะ น่าใช้มากนะคะ มี cruise control ด้วยนะ มี cruise control เรียบร้อย พวงมาลัย multifunction นะคะ สามารถที่จะ control ได้หมดเลย เพิ่มเสียงได้ อ่า Air Duo นะคะ สามารถปรับอุณหภูมิแยกโซนกันได้นะพี่ๆนะ ช่องเก็บสัมภาระถือว่าให้มาลึก ลองดูนะ เออติด เออ นะคะ ลึกมากอ่ะพี่ๆจ๋า ให้มาลึกมาก สำหรับใครนะคะ ที่มาดูไลฟ์ย้อนหลังนะพี่ๆเนาะ อยากติดต่อสอบถามข้อมูลรายละเอียดนะคะ สามารถที่จะติดต่อหาน้องบีนได้เลยนะคะ ตามเบอร์ ศูนย์ เก้า สาม ค่ะ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม นะ ศูนย์ เก้า สาม นะคะ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม นะคะ พี่เบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้นะ อยากดูรูปภาพนะคะ อยากสอบถามรายละเอียดเงินดาวน์ค่างวดสอบถามมาได้หมดเลยค่ะพี่ๆดีคำนวณให้นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สอง บาทกว่าๆเท่านั้นเองค่ะ มีบริการทำสัญญาถึงบ้านเลยนะ ไม่สะดวกมาไม่เป็นไรค่ะพี่ เดี๋ยวเราไปหาเองนะ ไม่สะดวกมาไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปหาเองนะคะ Air Duo เนี่ยข้อดีมากนะคะ เราไม่ต้องทะเลาะกับคนด้านข้างเนาะ เราไม่ต้องทะเลาะกับคนด้านข้าง เราสามารถปรับอุณหภูมิแยกกันไปได้เลย หมดปัญหาครอบครัวนะคะ จบเลยปัญหาครอบครัวหมดไปในส่วนของ Air Duo คันนี้นะคะ อ่ะ คันนี้นักเกียร์น่ารักมาก ตะปิตะมุตะมินะคะ เบรกมือไฟฟ้านะคะ พี่ๆขาปุ่ม Eco ปุ่มสปอร์ตมีมาให้เนาะ ปุ่มเบรกโฮมีมาให้เรียบร้อยนะครับ คอนโทรลด้านหน้าก็จะดีไซน์เป็นสีดำตัดสลับกับสีเบจนะคะ ดีไซน์สีดำตัดสลับสีเบจเรียบร้อย สวยมากนะคะ แล้วก็จะตัดสลับลายไม้อีกทีหนึ่งนะเลิศเลย ขับแล้วดูหรูเนาะใครที่ชอบความแบบทันสมัยนะใครที่ชอบความแบบทันสมัยเอ่อรูปทรงสวยๆ คันนี้น้องบีนแนะนำเลยสำหรับเจ้า Honda Accord พันห้าร้อย Turbo เนาะ Honda โดดเด่นเรื่องดีไซน์อยู่แล้ว ดีไซน์เขาสวยนะคะ แล้วก็ภายในเขาให้มากว้างนะเขาไม่ได้ให้เบาะมาเล็กนะ แต่ว่าในส่วนของภายในเนี่ยให้มากว้างนะคะ ภายในเนี่ยให้มากว้างมากเขาไม่ขี้เหนียวนะ ช่องเก็บสัมภาระก็ให้มากว้างเลยนะช่องเก็บสัมภาระสัมภาระอะไรก็ให้มากว้าง <coughs> กว้างมากนะคะ อันนี้มีช่องเก็บแว่นให้ด้วยเนาะไฟเพดานใช้งานได้ปกติเลยบังแดดล่ะ มีไฟให้ป่ะ ไม่มีไฟนะคะ แต่มีกระจกมาให้เนาะเรียบร้อย กระจกใช้งานได้ปกตินะคะ ฝั่งคนนั่งข้างมีให้หรือเปล่า มีให้นะคะ เป็นกระจกเหมือนกัน กระจกหลังล่ะอ่าตัดแสงได้นะคะ กระจกหลังตัดแสงได้เนอะกล้องหลังมีให้นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของ Honda Lane Watch นี่นะคะ เป็นเลนส์นะคะ เลนส์กล้องเนาะที่อยู่ทาง ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ฝั่งซ้ายเนาะเวลาจะเลี้ยวอะไรแบบเนี้ยตีไฟเลี้ยวปุ๊บนะคะนี่ เห็นปะเออนี่นะคะ พอตีไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะขึ้นเป็นเลนวอชมาให้ ก็ดีนะเนาะแทงมุมอับมาไม่เห็นก็ตัวนี้ช่วยได้ดีนะคะ ชอบมาก อยากได้เป็นเจ้าของก็ทักหาน้องบีนได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม นะคะ หน้าจอก็สวย ชอบนะ หน้าจอเขาสวยค่ะ เขาให้หน้าจอมาสวยอะหน้าจอเขาแบบจะบางๆหน่อย
คำทุกคำที่
เออ เขาจะให้มาแบบบางๆนะคะ แต่เป็น pop-up
คำทำให้ใจฉันเคลิ้มไปคำหวานที่ไม่เคยคิดว่าเป็นเพียงแค่ยาพิษปล่อยใจรัก
อืม เสียงดีมากนะคะ เครื่องเสียงก็ดี โอเคนะคะใครสนใจก็ได้นะคะ Paddle Shift มีด้วยนะคันนี้ มี Paddle Shift ด้วยเรียบร้อยนะคะ ใครสนใจก็ทักมาสอบถามข้อมูลรายละเอียดได้นะคะ เก้าพัน เนาะ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน นะคะ ฟรีดาวได้นะพี่ๆฟรีดาวได้ <coughs> ฟรีดาวได้เลยนะคะสำหรับใครที่เอ่อ มีประวัติเครดิตอะไรแบบนี้ นะ อ่ะไปแล้วเหรอ อ่ะใครสนใจรถรุ่นไหนอีกบ้างนะคะคอมเมนต์บอกมาได้แจ้งมาได้เลยนะพี่ๆนะ แจ้งมาได้เลยนะ ใครอยากได้รถรุ่นไหนประเภทไหนตู้ทึบอะไรแบบนี้ก็มีนะพี่ๆนะ ตู้ทึบก็มีนะคะ ตอนเดียวสี่คูณสี่ก็มีเนาะรถตู้ก็มีมีไฟแนนซ์รองรับการทำป้ายเหลืองเลยพร้อมเลย กระบะแคปนะคะรีโวดีแม็กก็มี เนาะ เยอะแยะมากมายนะคะพี่ๆขาแล้วแต่จะเลือกสรรกัน ตามหารุ่นไหนอยู่บอกได้นะคะรถเก๋งค่าตัวเริ่มต้นเพียงแค่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน นะคะ สำหรับรถเก๋งเนาะค่าตัวเริ่มต้นเพียงแค่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน ค่ะ สวยเลิศมาก ทำอะไรคะ นะคะ Civic ก็มีนะคะสีดำสีบลอนด์มีให้เลือกหมดเลย Honda Civic Honda Accord นะคะ Toyota Camry Toyota Altis เนาะ Vios ก็มีนะพี่นะเครื่องกลางๆนะคะรถเก๋งขนาดกำลังกลางๆไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไป นะ ไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไปนะคะสำหรับ Toyota Vios เนาะ เผื่อใครอยากได้ไงกำลังตามหาอยู่นะคะก็สามารถที่จะทักมาสอบถามข้อมูลรายละเอียดได้นะคะโปรโมชั่นดีๆก็มีให้ใครที่มาจากไลฟ์น้องบีนนะ ใครที่มาจากไลฟ์น้องบีนก็รับโปรโมชั่นสุดพิเศษไปเลยนะคะพี่ๆ ใครที่มาจากไลฟ์ก็รับโปรโมชั่นสุดพิเศษไปเลยนะคะแคปหน้าจอมาด้วยนะว่ามาจากไลฟ์นะคะ เอ่อออกได้ทุกอาชีพแน่นอนค่ะพี่ๆนะแค่กล้าทักรักก็บังเกิดอุ๊ยล้อเล่นนะคะ นี่ใครสนใจรุ่นไหนอยู่อีกบ้างคะพี่ๆขาสอบถามได้นะ <coughs> สอบถามได้นะคะพิมพ์คอมเมนต์มาบอกได้เลยแจ้งได้เลย นะรถสวยคุณภาพเกรด เอ ทุกคันแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะ ผ่านการตรวจรถจากบริษัททิชเชอร์นะคะบริษัทมาตรฐานจากประเทศเยอรมนีทุกคัน ตรวจให้สองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดทุกคันเลย นะคะตรวจให้สองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดทุกคันนะคะพี่ มีใบเซอร์นะรับรองผลการตรวจเรียบร้อยนะคะ นี่ไม่ได้ไก่กาไม่ได้อาราเล่ไม่ได้ขี้จูเบบีนะคะพี่พี่ค่ะ
สลับต้องจะมีครับ อ๋อโอเคของพี่บี
อ่ะใครสนใจรุ่นไหนอีกบ้างนะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของรถเจ็ดที่นั่งรถครอบครัวเนาะก็มีให้ Isuzu Mu X นะคะ Toyota Fortuner เนาะก็มีให้นะพี่ๆนะ <coughs> เยอะแยะมากมายเลย นะคะ สำหรับแบรนด์หลักยอดนิยมเนาะเมื่อเช้าก็เพิ่งปล่อยไปเป็น Pajero นะคะ เมื่อเช้าปล่อยไปเป็นเจ็ดที่นั่งนะคะ Pajero ขับสี่นั่นเองค่ะพี่ๆ Pajero ขับเคลื่อนสี่ล้อเนาะ เผื่อใครอยากได้ไง นะคะเจ็ดที่นั่ง Fortuner อย่างนี้ Mu X นี้นะคะ เอออยากได้แบบบางทีป้ายแดงราคาก็มันสูงไปอะไรแบบนี้นะคะ เหมือนในส่วนของ Isuzu Mu X อ่ะของน้องบีนเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นตัว สามจุดศูนย์ Ultimate นะ เป็นตัว สามจุดศูนย์ Ultimate นะคะพี่ๆถ้าออกข้างป้ายแดงมาอยู่ประมาณล้าน ล้านสามล้านห้า นะ ออกห้างป้ายแดงอยู่ประมาณล้านสามล้านห้านะคะ เราขายเพียง เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเอง นะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาสอบถามข้อมูลรายละเอียดได้นะคะ ทักมาสอบถามข้อมูลรายละเอียดได้เลย ยินดีตอบให้ทุกคำถามนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวอีกสักครู่น้องบินจะลงไลฟ์แล้วนะพี่ๆนะ ใครมีคำถามอะไรพิมพ์คอมเมนต์มาได้นะคะ หรือใครที่มาดูไลฟ์ย้อนหลังนะคะ อยากให้น้องบินติดต่อกลับก็สามารถพิมพ์ช่องทางติดต่อมาให้น้องบินได้เลย นะคะ ถ้าใครมาดูไลฟ์ย้อนหลังอยากให้น้องบินติดต่อกลับก็พิมพ์ เอ่อช่องทางติดต่อมาให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ อะไรต่างๆนะคะ เดี๋ยวน้องบินจะติดต่อกลับไปนะพี่ๆเนาะ <coughs> จัดให้ทุกคันดันให้ทุกเคสนะคะ สำหรับใครที่สนใจเนาะพี่ๆเนาะโปรโมชั่นนะคะ จองเพียงหนึ่งใบเทา มีบริการทำสัญญาถึงบ้านนะคะ ประวัติเครดิตดีออกรถเพียงแค่ พันห้าร้อย เท่านั้นนะ สนใจก็ขอฝากโปรโมชั่นไว้สักนิดนึงนะคะ ใครสนใจก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามมาได้ค่ะ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม นะคะ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม นะคะพี่พี่ ยี่สิบเจ็ด ยูทูบ แต่ขอไปเล่น TikTok ส่วนตัว ขอไปเล่นส่วนตัว อันนู้นไม่ได้ โนบล็อก ใครสนใจสอบถามได้นะคะ ฝนจะมาอีกแล้ว เหมือนเวลามาตามนัดเลย ฝนจะตกอีกแล้ว นะคะ นี่ ฝนฟ้า มาอีกแล้ว ใครมาหน้าร้านมาหาน้องบินได้นะคะ น้องบินอยู่ที่สาขาศรียตาปาน อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์นี่เองค่ะพี่บี นะ ซื้อขายกันได้นะคะ โอเค เดี๋ยวน้องบีนลงไลฟ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่อีกช่วงหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ